สวัสดีครับกลับมาพบกับอาร์มอีกครั้งแล้วนะครับในช่องมีเรื่องแชร์ครับสำหรับคลิปนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาดูกับซีรีส์ 609 Bedtime Story นะครับซึ่งในคลิปนี้เนี่ยอาร์มก็ขอรวบสอง อี พี มาให้เพื่อนๆได้ดูกันแบบจุกๆเลยนะฮะกับ อี พี ที่ ห้า แล้วก็ อี พี ที่ หก นั่นเองนะฮะทุกคนโดยใน อี พี ก่อนหน้าที่เราดูค้างกันไว้เนี่ยเหมือนตอนนี้เนี่ยพี่มั่มเองก็ค่อนข้างสงสัยมากๆเลยนะฮะว่าดิวเนี่ยคือใครกันแน่และและทำไมเนี่ยพี่มั่มต้องเห็นดิวในความฝันของตัวเองด้วยนะครับซึ่งต้องบอกว่านี่แหละคือการหาคำตอบที่จะไปสู่ปมต่างๆที่กำลังจะเกิดขึ้นนะทุกคนเพราะเหมือนตอนนี้เนี่ยเขาเรียกว่าไทม์ไลน์ของพี่มั่มและดิวเนี่ยก็เริ่มที่จะแบบใกล้จะชนกันแล้วนะซึ่งจริงๆ อี พี ก่อนหน้านี้เนี่ยเราตั้งใจว่าเฮ้ยเดี๋ยวทั้งสองคนเนี่ยน่าจะต้องได้เจอกันแน่นอนนะครับแต่ก็อุปสรรคนู่นนี่นั่นนะฮะก็ยังทำให้ทั้งสองคนเนี่ยยังไม่ได้เจอกันนะครับยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันต่อเลยดีกว่าเนาะว่าในสอง อี พี นี้เนี่ยทั้งพี่มั่มและดิวเนี่ยจะได้เจอกันในไทม์ไลน์นี้หรือเปล่านะครับหรือว่าจะมีอะไรเป็นอุปสรรคให้ทั้งสองคนเนี่ยยังไม่เจอกันอีกหรือเปล่านะครับยังไงเดี๋ยวไปรับชมเลยดีกว่านะฮะว่าเรื่องราวจะเป็นยังไงกันต่อนะครับ
ทฤษฎีสตริงเราเชื่อว่า
อืม
มันอาจมีโลกคู่ขนานหรือมีมิติที่มากกว่านั้น
พี่กอ
แต่ในทางฟิสิกส์
เออเลิศว่ะ
คำว่ามิติไม่ใช่มิติลี้ลับไม่ใช่มิติพิศวงแต่คือคำว่า dimension ในภาษาอังกฤษ
อ่าฮะ Dimension
ในทางคณิตศาสตร์คุณสามารถมีมิติได้มากเท่าที่ต้องการแต่อวกาศที่เราเห็นอยู่นั้น
อ่ะความรู้นะทุกคน
เราเห็นเป็นสามมิติในการเคลื่อนที่ของวัตถุ
อ่าฮะ
นอกจากจะขึ้นอยู่กับพื้นที่แล้วยังขึ้นอยู่กับเวลาอีกด้วย
ถูกต้อง
และในทางคณิตศาสตร์
พี่มัมเลือกดูถูกต้องแล้ว
การเคลื่อนที่นี้จะมีเพิ่มมาอีกหนึ่งมิติซึ่งเรียกว่ามิติที่สี่หรือ Space Time
Space Time
กาลอวกาศ
เก็ตปะ จริงๆเรื่องอะไรแบบนี้เนาะมันก็อาจจะมีจริงก็ได้นะทุกคน เราก็อยากให้มีจริงนะ
โลกคู่ขนานนั้นแบ่งได้หลายอย่างอย่างแรกคือโลกคู่ขนานแบบควอนตัม
ใครจะไปรู้ล่ะ
Quantum Parallel Universe ซึ่งพัฒนามาเมื่อประมาณคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเจ็ด โดยนักฟิสิกส์ ดอกเตอร์ฮิวจ์ เอเวอเรตต์เพื่อแก้ปัญหาทางเทคนิคในทฤษฎีควอนตัมด้วยการสมมุติว่ามีโลกคู่ขนานอยู่
อืม โอ้โหพี่มัม
การทำลายมิติหรือการทะลุมิติในทางวิทยาศาสตร์นั้นหมายถึงการเร่งให้พลังงานสูงพอที่จะขยายมิติพิเศษที่นอกเหนือไปจากมิติทั้งสี่ซึ่งขดอยู่ออกมาให้เห็นได้เปรียบเหมือนกับเส้นลวดเล็กๆที่ดูเผินๆเหมือนจะเป็นวัตถุหนึ่งมิติแต่ถ้าเราเอาแว่นขยายไปส่องดูที่เส้นลวดจากหนึ่งมิติเราจะเห็นเป็นสองมิติ
เลิศ อืม
วันแรกที่เราเดินทางไปหาดิว เฮ้ย
พี่มัม มาแล้วเหรอครับ
แต่ในโลกของดิว
อ่าอันนี้วันที่สอง
กลับเป็นวันที่แล้วเมื่อวานที่เราเจอกันเนี่ยวันที่เท่าไหร่
ยี่สิบเอ็ดครับ
แต่เมื่อวานของพี่เนี่ย เป็นวันที่เจ็ด
อ่าฮะ เห็นไหม
นี่จักรวาลของเรากำลังสวนทางกันอยู่งั้นเหรอ
ของพี่มั่มอ่ะมันเพิ่มขึ้นของดิวเนี่ยมาลดลง ที่เราบอกไว้ไงว่าแบบเดี๋ยวต้องมาเจอกันตรงกลางอ่ะสักวันหนึ่ง ฮะ อ่ะ ต้องนอน <laughs> ถึงจะได้คำตอบ ห้าทุ่มห้าสิบห้าเด้อ ดนตรีแอบหลอนอยู่นะ <laughs> ว่าไม่ได้ แอบหลอนเบาๆดิว
ตัวเล็ก
ตัวเล็ก
นั่งทำไมตรงนี้อ่ะ
ตัวเล็ก
พี่มั่ม มาแล้วเหรอครับ ผมคิดถึงพี่มั่มจัง
เออ คืองี้ดิว
มีปัญหาอะไรบ้างวะ
คือพี่รู้แล้ว ว่าทำไมพี่ถึงตกตึกแล้วไม่ตาย
ฮะ ตกตึก ใครตกตึกแล้วครับ
อ่ะ
พี่ไง
ดิวจำไม่ได้
ที่พี่ตกตึกเมื่อวานอ่ะ
มันเป็นเรื่องของแบบวันก่อนไง จำไม่ได้จำไม่ได้
เออ เออว่ะ โทษที เมื่อวานของพี่กับของดิวมันคนละเมื่อวานกันนี่หว่า
ใช่ใช่ใช่ เมื่อวานก็คือพรุ่งนี้
นั่นน่ะสิครับ
ของดิวอ่ะ
นี่ ดิวก็เริ่มงงไทม์ไลน์ของเราเหมือนกัน จริงๆก็งงตั้งแต่ครั้งแรกที่เจอกับพี่มั่มแล้วแหละ อยู่ดีๆพี่มั่มก็โผล่มาแล้วก็พูดนั่นพูดนี่เต็มไปหมด
อ่าฮะ
แล้วพี่ยังพูดอีกว่า พี่
พี่ พี่พูดว่าอะไรอ่ะ
อืม
เปล่าครับไม่มีอะไร
มันต้องเป็นวันที่แบบพี่มัมเขาเก็ตทุกอย่างแล้วแน่เลยทุกคน
เออดิว
อย่างที่ดิวพูดอะว่าทำไมเขาถึงพี่มัมถึงพลั่งพลูอะไรอย่างเงี้ย
เชื่อเรื่อง โลกคู่ขนานไหม คืองี้ คือพี่ลอง search มาดู
อ๋อ เป็นไรอะ
พี่มั่ม นี่ พี่มั่มไม่สบายเหรอครับ มีไข้ด้วยอ่ะ
ไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไร คืองี้คือเรื่อง
ผมว่า พี่มั่มกินยาแล้วก็ไปพักผ่อนก่อนดีกว่าครับ
ที่ดิวเดี๋ยวขอพี่เล่าเรื่องนี้ก่อน
พี่มั่มกินอะไรมาหรือยังครับ
อู้ <laughs> อ่ะโอเค เบรกได้ <laughs> เนี่ยเราชอบหน้าตาโอมแบบเนี้ย
พอดีที่ห้องดิวไม่ค่อยมีอะไรครับ
เวลาโดนช็อต
มีแต่ของง่ายๆ
feel อะ
พี่มั่มกินได้ใช่ไหมครับ
โดนจับโป๊ะได้อะ อู้
โอ้ น่ากินจัง
โอ้โหมาม่าแบบนี้นี่คือแบบตายได้นะ
กินได้ดิ
น่ากินเวอร์
นี่ครับ มีอะไรหรือเปล่าครับ
เออ อะไรพี่มั่ม what
ขอบคุณนะ
อืม
ขอบคุณเรื่องอะไรครับ
ก็ นอกจากน้องสาวพี่ ก็มีดิวนี่แหละ ที่กินข้าวกับพี่ในห้อง บนโต๊ะกินข้าวแบบนี้อ่ะ มันก็เลยจะรู้สึกแปลกๆนิดนึงอ่ะ
นี่ พี่รู้สึกอึดอัดใช่ไหมครับ งั้น เดี๋ยวดิวไปนั่งรอตรงนั้นก่อนก็ได้นะครับพี่มั่มตามสบายเลยนะครับ
ดิว กินเป็นเพื่อนพี่นะ
เออ กินเป็นเพื่อนพี่นะ ดิว
งั้นเดี๋ยวดิวไปหยิบตะเกียบมาเพิ่มก่อนนะครับ
กินกับพี่นะ
อืม
นะ
อืม <laughs> อุอู อุอู เฮ้ย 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 พี่มั่ ม โอ้ เฮ้ยซีนนี้ดีนะ
แล้วตกลง พี่รู้เรื่องอะไรบ้างครับ
อืม
ที่ตกตึกแล้วยังไม่ตาย
มานอนกอดกันแล้วจ้ะ
หรือว่าจะไม่อยากรู้เรื่องนี้ซะละ
มาม่าปลดล็อกแล้ว
ต้องอยากรู้สิครับ
พี่คิดว่า มิติที่เราอยู่ด้วยกันณตอนนี้เนี่ย พี่น่าจะเป็นอมตะ
หืม
อมตะเลยเหรอครับ อืม
เดี๋ยวอิมัม เอาดีๆ อธิบายมา
ดูนะ จับตาดูให้ดี อย่าให้คลาดสายตานะดิ
อ่า เฮ้ย อิมัม ทำไม ทำไม เออ เหมือนดูลูกปะ
พี่จะกลับมาแล้วนะ
ลูกโชว์ให้ดู
พี่มัมโอ้ยเจ็บหรือเปล่าครับเนี่ย
เจ็บปะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร พี่แค่ผิดพลาดทางเทคนิคนิดหน่อย
เจ็บ เจ็บแหละ
ขอลองอีกรอบ
เจ็บแหละ
พอพอแล้วครับดิวเชื่อแล้ว
หรือว่า
ฮะ
ต้องโดดตึกแบบเมื่อวาน
อะไรนะ
โดดตึก โดดตึก
พี่มัมพี่มัม
เดี๋ยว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 
โดดตึก
มันไม่เกี่ยวกับความสูงครับ มันมีเงื่อนไขเวลาของมันอยู่
อ่าฮะ ดิวก็รู้เหรอ
ปกติเนี่ยพี่ก็จะโผล่มาที่ห้องนี้ตอนเที่ยงคืนแล้วก็กลับไปตอนตีหนึ่งห้านาที
ตีหนึ่งห้านาที
แล้ว มันเกี่ยวอะไรกับที่พี่ตกตึกแล้วไม่ตายอ่ะ
เท่าที่พี่เล่าให้ดิวฟังเนี่ย ดิวว่า พี่น่าจะตกไปตอนที่พี่ต้องกลับพอดีมากกว่า พี่เลยไม่เป็นอะไร
อ๋อเหรอ เหมือนเข้าไปอยู่ในช่วงห้วงเวลาพอดีอ่ะ
แสดงว่า ช่วงเวลาระหว่าง เที่ยงคืน ถึงตีหนึ่ง
อืม
คือรอยต่อระหว่างวันเก่า
กับวันใหม่
กับวันใหม่
อ่ะฮะ
และก็เป็นช่วงเวลาที่
ประตูจักรวาลของพี่กับดิวเปิดให้เรามาเจอกันที่นี่
แปลว่ามีเวลาเจอกันแค่ชั่วโมงเดียวเองอะดี
แต่ถ้าตามหลักแล้วเนี่ย มันต้องตีหนึ่งนี่ดิวจะแถมมาห้าทีทำไมอ่ะ
เออดี
ดิวจำผิดปะเนี่ย
ตีหนึ่งห้านาทีจริงๆครับ
เออว่า ทำไมต้องตีหนึ่งห้านาที ของพี่มั่มเวลาจะนอนก็คือห้าทุ่มห้าสิบห้าทุกคน
เรามาพิสูจน์กันนะ
แก็ปล่วงหน้าห้านาที อะไรวะ
พี่ไปก่อนนะดิว
ถึงเวลาแล้วเหรอ ไม่ไป
เฮ้ย ทำไมวะ
เห็นไหมล่ะครับ
เฮ้ย ไม่ดิ มันต้องมีอะไรผิดพลาดแน่ๆดิว พี่ พี่จะกลับไปโลกของพี่ได้ปะ พี่ต้องติดอยู่ที่ตลอดไปเลยเหรอ
มันยังไม่ถึงเวลาป่ะ
ไม่ได้นะเว้ยยังไม่บอกใครเลยอ่ะ
พี่มั่ม
ทำไงอ่ะ
ใจเย็นๆก่อนครับและเชื่อผมต้องรอตอนตีหนึ่งห้านาทีจริงๆ
แต่แปลว่าทุกๆตีหนึ่งห้านาทีมันจะมีเหตุการณ์เนาะให้พี่มั่มแบบได้วาร์ปกลับไปอ่ะ
เดียว ตอนพี่จะกลับอ่ะ พี่ต้องหลับ ต้องหลับ ใช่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 พี่ต้องหลับ
ทำไมดื้อจังวะก็ไม่ยอมเชื่อสักทีเดียว
พี่มั่ม ใจเย็นๆก่อนครับ นี่อยากกลับบ้านขนาดนั้นเลยครับเนี่ย
อืม อืม
ทีนี้เชื่อผมหรือยังว่ามันคือตีหนึ่งห้านาทีจริงๆ
แต่ มันจะมีเศษทำไมอ่ะ นี่ฉันก็ต่อเวลานอก แค่ห้านาทีเอง
อีกตั้งห้านาทีต่างหากแล้วครับ
อีกตั้งห้านาที โอ้คำนี้ดี
สำหรับผมมันคุ้มมากเลยนะครับ ที่ได้อยู่กับพี่อีกตั้งห้านาที
เนาะ เนาะ
ก่อนที่ผมจะต้องกลับไปใช้ชีวิตแบบเดิมอีก
ความสุขของคนเราอ่ะห้านาทีมันก็แบบเต็มอิ่มแล้ว
เดี๋ยว
แค่นี้ก็พอแล้วครับ ห้า สี่
อืม
สาม
เป๊ะเลยว่ะ
สอง หนึ่ง ฝันดีนะครับพี่มั่ม
เป๊ะ มาก เป๊ะมาก
เฮ้ย ไอ้มัมน้อย หยุดเลยนะ
เอาแล้วล่ะ เอาแล้วล่ะ มีความรู้สึกแล้วล่ะ ไอ้อุ้มดีอ่ะ คิดซีนคู่นี้นี่ ยกให้จริงๆนะ ชอบจัง
กูทำอะไรลงไปวะเนี่ย
เลยเถิดเวอร์
พี่วี ผมถามอะไรหน่อยสิพี่ ที่เราจูบกันเมื่อวานอะ สำหรับพี่แล้ว มันไม่ได้มีความหมายอะไรเลยใช่ไหม
เกมพี่ขอโทษนะ
อย่าขอโทษดิพี่ ผมเต็มใจ
เออ
พี่ก็รู้ว่าผมรู้สึกยังไงกับพี่
รู้ดิ เลยรู้สึกว่ามันไม่แฟร์กับเกมไง
อ่าฮะ
เกมสมควรได้รับความรักที่ดีนะเว้ย
พี่วีเขาแบบปิดประตูล็อกมากเลยนะ
ที่ไม่ใช่พี่ในสภาพแบบเนี้ย
โอ้
พี่วี
สงสารเกมเวอร์
ผมไม่รู้หรอกนะว่าพี่เจออะไรมาบ้าง
อืม
แต่ผมอยากจะบอกให้พี่จำเอาไว้ว่า ผม ไม่ใช่เขา
โอ้ พี่วีเปิดใจดี เกมดีตาย แต่มันต้องหนักมากจริงๆนะเหตุการณ์ที่เขาเจอ
ผมไม่รู้อะ แต่ ผมไปเจอกับเด็กคนนั้น ผมจะควบคุมตัวเองไม่ได้อะ
ควบคุมตัวเองไม่ได้
เรื่อง
หมายความว่าไงวะงงไปหมดแล้วเนี่ย
ยิ่งผมไปเจอเขาเท่าไหร่เนี่ย มัน ทำให้ผมไม่เป็นตัวของตัวเองอะ
อืม
มันเหมือนกับว่า ผมไปเจอเขา แล้วมันจะมีผมอีกคนนึง คอยสั่งให้ผมพูด
ฮะ
รู้สึก หรือทำในแบบที่ผมไม่เคยทำกับเขามาก่อนอะ
แล้ว ไอ้เวลาทำแบบที่ไม่เคยทำมาก่อนเนี่ยรู้สึกยังไง
อะไรนะพี่
อ่า
นั่นน่ะดินี่คือ point
หมายถึงว่าแบบ ถ้าตัดเรื่องเหตุผลอะไรออกไปแล้วเนี่ย
เออ
รู้สึกไง
ใช่ เอาแบบลึกๆเลย หนึ่งข้อ โลกของมัน โลกของดิวมา
ขอโทษทีครับป๊าที่โทรมาดึก พรุ่งนี้ดิวขอเข้าไปคุยกับป๊าที่บ้านได้ไหมครับ
อืม อู้ จบ โอเค อ่ะทุกคนก็ใน อี พี ห้า เดี๋ยวจบเอาไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะฮะยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันต่อใน อี พี ที่หกกันเลยดีกว่านะฮะว่าเหตุการณ์จะเป็นยังไงกันต่อนะครับแล้วก็เขาเรียกว่าการหาคำตอบของพี่มั่มเนี่ยจะได้คำตอบที่ตัวเองต้องการหรือเปล่านะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยมันแบบเราคิดเรารู้เลยว่าแบบพี่มั่มมันมันลุงลังไปที่แบบหัวสมองมากๆเลยเนาะเพราะแบบทุกอย่างมันตีกันไปหมดทุกคนคำตอบก็อยากได้กับความรู้สึกตัวเองอีกที่มันกำลังเกิดขึ้นอีกอะทุกคนเนาะเอาล่ะถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเรา move ไปดูกันต่อใน อี พี ที่หกกันเลยดีกว่าครับ